พบกับมหกรรมงานแสดงสินค้าวิศวกรรมงานระบบ M&E Hybrid โลกนฤมิตวิศวกรรมงานระบบ ในงาน TEMCA Metaverse and Exhibition Pattaya 2022 Metaverse Forward Good ในวันที่ 2-3 กันยายน 2565 โรงแรม Royal Cliff Hotel Group พัทยา งานแสดงผลิตภัณฑ์ นวัตกรรม และเทคโนโลยีด้านวิศวกรรมงานระบบที่ยิ่งใหญ่ที่สุด ผสานเชื่อมโยงกับโลกเสมือนจริง M&E Virtual Exhibition ในรูปแบบ Metaverse โลกของจักรวาลที่เหนือกว่าจินตนาการที่ไร้ขีดจำกัด ร่วมกันเป็นส่วนหนึ่งของการขับเคลื่อนในงาน TEMCA Metaverse Forward Good 2022 พัทยา